สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาพบกับคลิปเด็ดๆดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะ ดวงดีดวงเฮงนะคะดวงมีโชคนะคะการเงินเข้าแบบฟุกๆหรือเปล่าให้พี่น้องติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้และเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยในกรณีที่ยังไม่ติดตามนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้แล้วก็ขอกำลังใจกันนะคะพี่น้องเพื่อเปิดการมองเห็นแชร์หน่อยค่ะนะคะ ในวันนี้ก็ให้พี่น้องรับฟังรับชมจนจบคลิปนะคะพี่น้องคะนะเราก็จะได้รู้ว่าเราควรที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มากน้อยแค่ไหนในวันที่ 16 นี้นะคะพี่น้องคะใน 16 ตุลาคมนี้ซึ่งนะตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงใครเฮงกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะบอกว่ายังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆนั่นแหละนะคะและก็ การเงินน่าจะได้จากการงานเป็นหลักนะในแท้ที่จริงแล้วนะคะและก็ที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกว่าเซ็งมากเลยกับการเสี่ยงโชคนะคะ <laughs> นี่ ประมาณนั้นนะคะ ซื้อตัวนี้ออกตัวโน้นพลิกเพี้ยนหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องคะและก็ในเที่ยวนี้ก็โอเคอยู่นะคะพี่น้องคะอนุญาตให้เสี่ยงนะเพราะว่าขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์นั้นหมายความว่าเราจะมีเซนส์พิเศษเซนส์แรงๆนะคะโดยเฉพาะเซนส์ในเรื่องของการ เสี่ยงโชคเซนส์ในเรื่องของความฝันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะฉะนั้นในต่อไปนี้ในงวดนี้ให้พี่น้องวันอาทิตย์เสี่ยงโชคได้นะคะพี่น้องขาเนาะแต่เราต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะพี่น้องจะ คราวนี้จะดูว่า เลขนำโชคมาจากไหนเขาบอกว่า1มาจากเซนส์ของเรานะคะลางสังหรณ์ของเรานะคะในแม่นๆเลยความฝันด้วยนะหรือมีผู้มอบให้ส่งให้นะคะถ้าสี่ถ้วยนั้นเนี่ยถ้ามีคนเดินมาขายลอตเตอรี่นะคะแล้วบอกว่าช่วยอุดหนุนหน่อยเราก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเพราะเขาจะเป็นคนให้โชคลาภเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน ก็บอกไปแล้วนะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรก็จะเป็นเลข1042 1042ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ พี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนมาดูกันนะคะงวดนี้พี่น้องวันจันทร์นะ10เหรียญมาอยู่ที่พี่น้องวันจันทร์ล่ะค่ะนะดวงเปิดในเรื่องของโชคลาภนะคะเสี่ยงได้อยู่ค่ะพี่น้องคะเสี่ยงได้อยู่นะ และก็ขึ้นพระฤาษีนะคะเขาบอกว่าอย่าเกิดความโลภให้เป็นสมถะสมดุลอย่าเอาเป็นเอาตายนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะว่าอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ดวงในลักษณะของการที่ทำงานเป็นหลักนะคะถึงจะได้เงินพี่น้องวันจันทร์แต่ คลิปนี้เราจะดูว่าจะเสี่ยงโชคได้ไหมก็เสี่ยงได้อยู่ค่ะ คราวนี้บอกว่าตัวเลขมาจากไหนอ่ะมาจากครูบาอาจารย์ สิ่งที่เราขอพรนะคะ องค์เทพนะนี่นะคะพระฤาษีขึ้นเราขอพรขอตัวเลขนะ ก็โอเคนะคะ พี่น้องคะนี่ตัวเลขนี้เลย แล้วก็อีกไกด์ไลน์หนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นตัวเลข เกี่ยวข้องกับนะคะ บ้านช่องของเรานะคะ อย่างเช่นที่อย่างเช่นเลขที่บ้านประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะ สวยอยู่ค่ะ เอาละค่ะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรล่ะ มีเลข1097 1097ค่ะ พี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารขอให้ออกมาแม่นยำนะคะ พี่น้องวันอังคารนั้นที่ผ่านมานะคะ ไม่ค่อยที่จะโดนหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยที่จะได้นะคะ จากตรงนี้นะคะสำหรับ5ดาบนะคะ แล้วก็รอเมื่อไหร่จะมีโชคลาภเขาว่าอย่างนั้นนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้หรือว่าไพ่ใบเนี้ยนะคะ บอกว่ารอที่จะมีโชคลาภนะคะ แล้วก็ นะ1เด็กถือถ้วยนะคะ The Sun นะคะเอาละมาแล้วค่ะ พี่น้องวันอังคารนะคะพบทางออกทางสว่างโชคลาภนี้แล้วค่ะ อนุญาตให้เสียงได้ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะโอเค ดวงพลิกนะคะพลิกนะคะ จากที่คนที่ไม่เคยมีโชคก็เริ่มที่จะมีแล้วว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องคะนี่พี่น้องวันอังคารฟังบอกว่าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรและมาจากบุตรหลานนะคะ คนในครอบครัวคนรักของเราเนี่ยเด็กนะคะ เด็กให้โชคว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องวันอังคารเนาะ สวยค่ะ เอาละค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรเที่ยวนี้มีเลข59แล้วก็19 59 19ค่ะ พี่น้องคะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวัน นะคะ วันพุธกลางวันนะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันก็รอโชคลาภอยู่เหมือนกันนะกอดอกรออยู่ใช่ไหมคะพี่น้องคะเมื่อไรจะมีโชคเข้ามาแบบพุกๆนี่นะคะ มาแล้วนะไพ่โชคดีขึ้นนะคะไพ่โชคดีขึ้นนะคะ อนุญาตให้เสี่ยงค่ะนะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ มีเงินเข้าแน่นะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันนะเที่ยวนี้นี่บอกว่าเป็นแบบนี้จับแค่นี้นะคะ แต่อนุญาตให้เสี่ยงนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ใหญ่2ใบเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้า หรือเลขเก่านะคะ ที่เราเคยได้รับโชคลาภก่อนหน้านี้จำได้เนี่ย จะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เลขหน้าไพ่เลขอะไร เลข9102 9102ค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวัน ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืน1เหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะตบมือให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะดวงเฮงมากเลยอันนี้ไพ่โชคลาภลาภลอยมาแล้วค่ะพี่น้องขานะ สบายใจนะสบายใจเลยนะคะ นะคะรับคำทำนายเลยนะคะพี่น้องคะอนุญาตได้เสียงละนะคะนี่นะคะถึงเวลาชนะสักทีหนึ่งว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะถึงเวลาชนะสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเที่ยวนี้สวยมากแล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะขออีกใบหนึ่งนะเพื่อที่จะเอาตัวเลขหน้าไพ่นะคะ4ไม้เท้านะคะเอาละอนุญาตได้เสียงแล้วถามว่าตัวเลขมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะ guideline เดียวพอ guideline เดียวพอค่ะเลขที่บ้านเราเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข10แล้วก็141014ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีขึ้น The Lovers นะคะ3ดาบมาละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะคะ3ดาบมาละนะ แล้วก็ราชินีถ้วยนะคะขออีกใบหนึ่งค่ะใบนี้ก็แล้วกัน อัศวิน ดาบอย่าเยอะค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เสี่ยงนะต้องดูกำลังของตัวเองด้วยและอย่าเยอะนะคะผิดหวังมาเยอะนี่ประมาณนี้นะจะเสียหายได้นะคะพี่น้องคะเอาอย่างนั้นกัน อนุญาตให้เสี่ยงได้แต่ต้องประมาณตนนะคะอย่าเอาเป็นเอาตายนี่ว่างั้นใจร้อนเนี่ยนะคะนี่ไงนะพี่น้องคะ3ดาบนี่ดูว่าจะหกหักผิดหวังแต่ว่าดวงใครดวงมันนั่นเองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีบางท่านถูกแล้วถูกอีกนะบางท่านก็ไม่ค่อยที่จะได้ ฉะนั้นแล้วก็บอกแล้วว่าดวงใครดวงมันนั่นเองค่ะแต่ถามว่าตัวเลขนำโชคมาจากไหนเที่ยวนี้ก็บอกว่ามาจากคนรักคู่รักนี่นะคะเลขพี่น้องเลขคู่อันนี้ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ guideline หนึ่งก็คือมาจากเลขรถนะทะเบียนรถประมาณนี้คันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเลขอะไรเที่ยวนี้มีเลข6 3 4 4 6 3 4 4ค่ะนะเลขเบิ้ลนะคะเลขคู่นะไม่รู้เรียกเบิ้ลหรือคู่เลขคู่นะคะพี่น้องคะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ ดูสิพี่น้องวันศุกร์อ่ะมีโชคลาภหรือเปล่าในวันที่16ตุลาคมนี้พี่น้องวันศุกร์ขึ้นสิงห์นะคะสำหรับไพ่ใบนี้โชคลาภ50-50นะคะโชคมาจากการงานเป็นหลักมากกว่านะคะแล้วก็อัศวินถ้วยก็สวยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะเสียงได้นะคะสวยอยู่นะคะแล้วก็หนึ่งไม้เท้ามาจากพลังงานกิจการโปรเจกต์งานเป็นหลักจริงๆนะคะอีกใบหนึ่งค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะเด็กถือ ดาบนะคะอ่ะว่าอย่างนั้นนะคะไม่มีเหรียญแต่เสี่ยงได้แต่ไม่เด่นมากนักนะคะพี่น้องคะเงินมาจากงานเป็นหลักนะคะมาจากคนรักเป็นหลักนะคนอุปถัมภ์เป็นหลักค่ะที่จะให้เงินพี่น้องวันศุกร์นะเที่ยวนี้นะคะอย่าใจร้อนเนี่ยอย่าเอาเป็นเอาตายนะคะในการเสี่ยงโชคเนี่ยเราจะบาดเจ็บว่างั้นนะและถามว่า เลขนำโชคมาจากไหน guideline บอกว่ามาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆและหรือเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข8411 8411ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์3เหรียญมาค่ะนะคะมาค่ะอนุญาตให้เสี่ยงได้มีเงินเข้ามานะคะมีเงินเข้ามาแน่นะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะพี่น้องคะขอ จับ นะคะ5เหรียญ นะคะมี3เหรียญแล้วก็5เหรียญและก็ ราชาเหรียญค่ะพี่น้องค่ะอนุญาตให้เสี่ยงค่ะแต่ไพ่ชี้แนวทางบอกว่าอย่าให้เป็นทุกขลาภค่ะพี่น้องนะคะลงทุนย่อมมีความเสี่ยงต้องคำนวณนะคะถ้าไม่พร้อมนะคะหรือไม่อยากที่จะเสี่ยงหยุดสักงวดหนึ่งก็ไม่ได้ว่านะคะรับฟังรับชมเล่นๆสนุกสนุกกันนะคะนี่แต่มีเงินเข้าแน่นะคะมีเงินเข้าแน่พี่น้องวันเสาร์นะคะว่าอย่างนั้นเอาละค่ะคราวนี้เคล็ดลับบอกว่าคุณมีโชคเข้ามาเนี่ยคุณต้องบริจาคทานทันทีนะคะนะเหมือนกับการที่เราต่อบุญนะคะเราก็จะได้มีโชคอีกนะพี่น้องวันเสาร์จ้ะนะเป็นแบบนั้นกัน แล้วก็ guideline ตัวเลขมาจากไหนมาจาก อาจจะเป็นเลขหน้าไพ่ก็ได้นะคะหรือมีคนส่งข่าวก็ได้นะมาจากครูบาอาจารย์องค์เทพที่เราขอพรก็ได้นะ2-3 guideline นะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเที่ยวนี้นะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรล่ะมีเลข3 4 5 5 3 4 5 5ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะในวันที่16ตุลาคมนี้ขอให้พี่น้องนะคะทั้ง8วันเกิดมีโชคมีลาภหนักๆถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะและก็ให้ นะคะเงินไหลนองทองไหลมาค่ะสวัสดีค่ะ